มาเบิ่งครับพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยเห็น ฝนตกเครื่องหนึ่งครับ ตกซ้ำนี่ล่ะ ฝั่งนี้แห้งปิ๊ด เป็นไงครับ โอ้ย ว่าตั๋วกันเถอะเว้ย กี่ฟ้าลำเอียง กี่ฟ้าลำเอียง โอ้ เงิด เงิดหลาย ฝนตกเครื่องเดียวครับพี่น้อง เบิ่งมาครับ เอ้ย เงิดหลาย เบิ่งทางนี้ครับบัดเนี่ย เบิ่งทางหลังข่อยเด้อบัดเนี่ย เนี่ย บ่ตกเลยครับ โอ้ย แห้งอีหลี คุณมีความรู้สึกจังไดครับ คุณมีความรู้สึกจังไดครับ ฝนตกเครื่องเดียว
รู้สึกหิวนอนครับ
รู้สึกหิวนอน โอ้ย มันตกรอบๆ ข้างพุ้นนะครับเนี่ย โอ้ย อย่าว่าเด้อเว้ย ประเทศไทยนะครับ แบบนี้ก็เกิดขึ้นแล้วนะครับผม นั่งอยู่ข้ามหนทางกันสิครับ ทางนี้บ่ตกครับ เบิ่งครับ โอ้ย คนจังไรไฟไหม้ เบิ่งครับ ทางพี้ก็บ่ตกบ่ได้แม่ โอ้ย บาดสิตก ตกทางเดียว เออ มันล้อเล่นแล้วเนี่ยเดี๋ยว <laughs> โอ้
จะตกอีกรอบหนึ่งก็ได้แล้ว
พี่ตัวเขาเอิ้นว่าฝนแล้งมันบ่ ยาย เขาเอิ้นว่าฝนแล้งมันบ่ครับ โอ้ย ประเทศไทยเกิดขึ้นแล้วนะครับ ฝนตกยามหนึ่ง เป็นไงครับ หมานบ่ครับ
บ่ครับ
มันเป็นจังไดก็ประมาณนั้นนะ นะ มันเป็นจังไดก็ประมาณ
มันบ่มีคนซื้อครับ มันเลย
ว่า ประมาณ โอ้ นี่เตรียมไว้เนี่ย เก็บขวดไว้เนี่ย คือหม่องนอนเด้อครับเนี่ย
แม่น นอน
โอ้ย ตาตุบตาปัวแล้วครับ เอาไปครับผม ไป ไป ไป